เน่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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน่ารักไหมล่ะนี่ไม่จะไม่ สวัสดีทุกคนเรากุยซุยเจียมนะจ๊ะวันนี้เราจะมารีวิวเวอร์ในแบบกุยซุยนะเรามีสินค้ามารีวิวด้วยแหละวันนี้ เราอยากจะให้ทุกคนสัมผัสกับสินค้าตัวนี้มากเลยเพราะเรารู้จักคุณภาพที่เราได้มาแล้วอ่ะมันสุดยอดเลยทุกคนอยากรู้ไหมว่าเป็นอะไรแต่แทนฟิวมันคือหูฟัง อันนี้นะคะเป็นยี่ห้อ VT นะรุ่น 9200 นะทุกคนจำให้ดีนะจ๊ะ VT 9200 นะ มันเป็นหูฟังบลูทูธนั่นเองนะแล้วก็น้ำหนักเบามากเลยทุกคน เฮ้ยมันเบาจริงๆอ่ะนี่ถือสองข้างนี่คือมันแบบ เหมือนปุยนุ่นมากเลยอ่ะ แล้วก็เนี่ยตรงนี้นะหูฟังมันนุ่มสบายมากๆเลยอ่ะคิดดูดิขนาดจับยังนุ่มขนาดนี้ถ้ามันอยู่ในหูเรานะทุกคนมันจะ นุ่มขนาดไหนโอ้ ให้ดูใกล้ เน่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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะน่ารักไหมล่ะนี่ไม่จะไม่นี่หมุนได้รอบทีเลยนะจ๊ะหูฟังตัวนี้นะจ๊ะเป็นระบบตัดเสียงรบกวนรอบข้างด้วยนะทำให้ปลายสายของเราเนี่ยได้ยินชัดเจนแน่นอนรับรองเดี๋ยวเราค่อยมาลองฟังกันตอนท้ายนะจ๊ะนะคะทำให้เสียงพูดชัดเจนด้วยแล้วก็อันนี้เชื่อมต่อกับมือถือนะทุกคนแล้วก็เชื่อมต่อกับโน้ตบุ๊กได้นั่นหมายความว่ามันรองรับได้ถึง2 device นั่นเองนะแล้วระยะของการเชื่อมต่อสูงสุดเท่าไหร่รู้ป่ะ30 เมตรนะทุกคนโว้วปรบมือ30 เมตรนี่ไม่ธรรมดานะโอ้โห แล้วก็ระยะเวลาของการสนทนาก็21 ชั่วโมงว้าว ไม่น่าเชื่ออะไรมันจะขนาดนั้นนะเอ๊ะแล้วมันเชื่อมต่อได้ถึง21 ชั่วโมงเนี่ยนะมันชาร์จแบบไหนนี่มันชาร์จแบบนี้จ้ามันเป็นสายชาร์จแบบ Type C นั่นเองนะง่ายๆ easy easy นี่ เดี๋ยวหาแป๊บ นี่ที่ชาร์จมันอยู่ใกล้ๆนี่เองเอ้าไม่หาไม่เจอเลยเนี่ย อ๋อนี่ไงตรงนี้นะจ๊ะนี่รูมันอยู่ตรงนี้นี่เองก็เสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเสียบเข้าไปเหมือนเสียบมือถือนี่แหละธรรมดาธรรมดาสุดยอดแล้วก็ หูฟังตัวนี้นะจ๊ะ VT 9200 นะมีให้เลือก2แบบด้วยนะจ๊ะคือมีทั้งแบบหูคู่แบบนี้นะแล้วก็แบบหูเดี่ยวแบบนี้ด้วยนะเผื่อบางคนที่แบบว่าต้องการฟังเสียง แล้วก็ต้องการได้ยินเสียงจากรอบข้างด้วยอีกฝั่งหนึ่งก็สามารถที่จะใช้ได้แบบหูเดี่ยวได้อะหูเดี่ยวก็น่ารักดีอะลองดูลองดูลองดู ก็ชาร์จเหมือนกันค่ะเหมือนตัวนี้ก็เหมือนกันก็ชาร์จแบบ Type C เหมือนกันง่ายๆดูจุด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 นู่นอันนี้นะมันเหมาะกับสำหรับการใช้งานแบบ call center นะการเรียนออนไลน์ก็ใช้ได้ดีนะคะแล้วก็การใช้งานแบบภาคสนามต่างๆดูหนังฟังเพลงวู้สารพัดได้หมดนะต่อไป เราจะมาลองทดสอบดีกว่าว่าเสียงมันชัดเจนขนาดไหนนะทุกคนนี่เนี่ยบอกสรรพคุณมาหมดแล้วเนี่ยโอ้ยมันจะใช้ได้จริงเปล่าวะแล้วมันจะดีจริงหรือเปล่าไอ้หนูอันน้อยๆแบบนี้ เรามาลองกันดีกว่าทุกคน โอเคทุกคนคราวนี้มาถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบกันแล้วว่ามันจะใช้งานได้จริงตามคุณสมบัติที่เราได้บอกเอาไว้หรือเปล่านะจ๊ะกับหูฟัง ตัวนี้จิ๋วแต่แจ๋วอันนี้นะคะก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดบลูทูธก่อนเดี๋ยววันนี้เราฟังเพลงก่อนดีกว่าเราฟังเสียงก่อนทดสอบเสียงอย่างเดียวก่อนนะจ๊ะว่าเสียงมันเป็นยังไงบ้าง ขั้นตอนแรกเราก็ต้องเปิดบลูทูธก่อนนะจ๊ะ หาบลูทูธก่อน แล้วก็อย่าลืมกดสวิตช์ด้วยนะจ๊ะมันจะมีสวิตช์ปิดเปิดด้วยนะคะ กด นะกดให้มันเป็นสีมันจะสีน้ำเงิน จนมันกลายเป็นสีแดง จากนั้นเราหาบลูทูธ มันก็จะขึ้น ตัว VT 9200 DT นะคะกดไปเลยโอเคลองฟังดู เอ๊ะวันนี้จะฟังเพลงอะไรดีนะ Blackpink เราต้อง Blackpink แน่นอนชัดดาวลุย ลองดูลองดู สัมผัสแรกก่อน หูฟังแบบว่า เบาจริง แล้วก็ นุ่ม ไม่น่าเชื่อ เสียงโอเคตอนนี้จะขอปรับเสียงนะคะมันจะมีที่ปรับเสียงอยู่ ที่ นี่ด้านนี้เลย เราคำเอาได้เลยนะบวกลบ เอาสุดๆไปเลย ชัดดาว เป็นดีเจได้เลยอะ ทุกคนมันไม่ธรรมดาจริงสุดยอดอะ ชัดดาว ดู โอ้โหนี่ยังกับไปอยู่ในโลกของ Blackpink จริงๆเลยอะ Blackpink in your area เอ้ ปรบมือปรบมือเฮ้ยไม่น่าเชื่อทุกคน มันชัดมากเสียงเบสเสียงกีตาร์มาครบเก็บได้ทุกเม็ดจริงๆของดนตรีอ่ะจริงๆเฮ้ยโอเค ถือว่าผ่านนะสำหรับเสียงนะ โอเคทีนี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันมีอะไรจ๊ะมันมีไมค์ด้วยเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องทดสอบการใช้ไมค์หน่อยดีกว่านะว่าไมค์มันจะคุณภาพดีเหมือนกับเนี่ยตัวเสียงมันหรือเปล่านะ ถ้างั้นเดี๋ยวโทรหาเพื่อนเลยดีกว่าวิดีโอคอลคุยให้มันรู้แล้วรู้รอบไปเลยหาเหยื่อก่อน หาเหยื่อก่อน หาเพื่อนสนิทคนหนึ่งเรารู้แล้วว่าใครจิวลือชื่อเพื่อนเราเองนะชื่อจิวลือ นะไม่รู้อะไรโทรหา โอเคมาละ แป๊บนะ เปล่าหรอกเรากำลังทดสอบอุปกรณ์ใหม่อยู่เว้ยมันคือนี่หูฟังบลูทูธมีไมค์เธอ ฉันก็เลยเลือกที่จะใช้ทดสอบกับเธอเป็นคนแรกเลยเนี่ยเพราะเธอเป็นคนที่หูไม่ค่อยดีอะไรเราอยากรู้ว่าเธอได้ยินเสียงของฉันหรือเปล่าชัดเจนป่ะเฮ้ยเป็นไงบ้างสบายดีป่ะเนี่ย เออเดี๋ยวว่างแวะแวะมาดีแวะมาหาเดี๋ยวโทรกินข้าวกัน เมาส์มอยเมาส์มอยเมาส์มอยได้เลยได้เลยเฮ้ยดูแลตัวเองด้วยช่วงนี้รักษาสุขภาพด้วยเฮ้ยแต่ขออีกทีได้ยินชัดป่ะวะ ชัดใช่ป่ะ ไอ้ยา อ้าวถ้าชัดนะมีขายของให้เพื่อนจะโดนด่าไหมเนี่ยจะโดนด่าไปขายของให้เพื่อนเนี่ยถ้าชัดก็เดี๋ยวหลังไมค์เลยเพื่อน นะเดี๋ยวเรามีสินค้ามาแนะนำตัวนี้สุดยอดโอเคโอเคไว้คุยกันบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บคิดถึง โอเคแล้วทุกคน ถ้าเพื่อนเราคนนี้นะมันบอกว่า เสียงผ่านเสียงชัดเจนเราก็เชื่อใจได้แล้วว่ามันโอเคอ่ะ ไม่น่าเชื่อทุกคนนี่สินค้าตัวนี้ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสเหมือนเราที่เราสัมผัสอยู่เมื่อกี้ว่ามันสุดยอดแค่ไหนอ่ะทีนี้ถ้าใครสนใจนะคะไม่ยากเลยนะไปสั่งซื้อได้ที่ www.ecocomshop.net นะเดี๋ยวจะมีขึ้นให้ข้างล่างด้วยนะจ๊ะลองไปหาซื้อกันดูนะไม่แพงอย่างที่คิดหรอกเชื่อเราเถอะแล้วก็คุณภาพแบบนี้หาซื้อไม่ได้แล้วนะจ๊ะเข้าไปได้เลยนะโอเคแล้วเดี๋ยวคราวหน้านะเรามีอะไรมารีวิวให้ทุกคนนะก็โปรดติดตามแล้วกันเพราะรับรองว่าของทุกอย่างที่กุยซุยเจี๊ยบเอามารีวิวมันต้องเวอร์ คือใช้คำได้ดีเวอร์มากทุกคนแล้วเจอกันใหม่นะจ๊ะบ๊ายบาย แบ็คพิง enjoy area เอโออ้าวอันนี้ไม่ใช่นะมันจะขึ้นแบบอันนี้ไม่ใช่แบ็คพิงเราเล่นบ๊ายบาย